สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Kru New มาเสริมวิธีคิด ในเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.13 นะครับ เรื่องของการ คูณเศษส่วนอยู่นะครับ แต่ว่าจะเป็นการคูณ ที่นะครับ เป็นการคูณระหว่างเศษส่วน กับ จำนวนคละนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เรามาลุยกันนะครับ ก่อนอื่นคุณครูขอขอบคุณนะครับ เฉลยนะครับคณิตศาสตร์ DLTV นะครับ มาแล้วฮะข้อที่ 1 ครับ3คูณ3เศษ1ส่วน5นะครับ สังเกตนะฮะมันไม่ปกตินะครับ ดังนั้นครูให้ความรู้กับพวกเราก่อนนะครับ ข้อที่ 1 ครับ เปลี่ยนจำนวนคละนั้นให้เป็นเศษเกินก่อนนะนี่เรามีจำนวนคละนะครับเราก็เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับมีจำนวนนับครับเข้ามาคูณกับเศษเกินที่เราเปลี่ยนรูปแล้วนะครับ เราก็นะครับต้องทราบว่า 3 ที่เป็นจำนวนนับนั้นมันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะครับ โดย มันจะมี 1 เป็นตัวส่วนเสมอนะครับ มาดูกันครับนี่ฮะ3เศษ1ส่วน5นั้นครูเปลี่ยนเป็น เศษเกินได้นะครับเศษ16ส่วน5นะครับ ส่วน 3 ตัวนี้นะครับความจริงแล้วมันส่วนด้วย1เนาะ3จึงเป็นตัวเศษครูจึงคูณกับ16นะครับ1ตรงนี้ก็คูณด้วย5นะครับ แต่ว่าทำไมเขาไม่เขียนนะครับ เพราะว่ามันไม่เขียนก็ได้ครับ เพราะว่า1คูณ5นะครับ ก็ได้5เหมือนเดิมนะครับ3คูณ16ครับ ได้เศษ48ส่วนด้วย5นะครับ แล้วคราวนี้ฮะเราจะตอบอย่างนี้ได้ไหมนะครับความจริงก็ตอบได้แต่เขาไม่นิยมนะครับดังนั้นมันเป็นเศษเกินเราเปลี่ยนเป็นจำนวนคละนะครับ โดยการนำ48 ตั้งหารด้วย5นะครับ ได้นะฮะ9เศษ3นะครับ ดังนั้นตอบ9เศษ3ส่วน5ครับ นี่ครับเรียบร้อย ข้อที่2ครับ เช่นเคยครับคล้ายๆกับข้อที่1เนาะเราก็เปลี่ยนนะครับจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ โดยการเอา9คูณ1บวก1นะฮะ9 1 9บวก1เป็นนะฮะเศษ10ส่วน9นั่นเอง6ก็คูณกับ10ครับนี่ฮะ ข้อนี้นะครับก็อาศัยการตัดทอนเข้าช่วยได้นะครับ เช่นนักเรียนสังเกตฮะ6กับ9ครับ นักเรียนสามารถนำ3มาเป็นตัวหารได้ครับ6หารด้วย3ได้2ครับ9หารด้วย3ได้3ครับ แล้วก็คูณครับ2คูณ10นะฮะได้20นะฮะ3ข้างล่างก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นครับจะตอบแบบนี้นะครับ ก็ไม่นิยมนะครับ ดังนั้นเปลี่ยนเป็นจำนวนคละเอา20ตั้งครับหารด้วย3ครับ ได้6เศษ2นะครับ ดังนั้นตอบ6เศษ2ส่วน3ครับ ข้อที่3นะครับ8คูณ2เศษ3ส่วน6คล้ายๆกันเลยนะครับ คุณครูว่าหลายๆคนพอจะทำได้แล้วนะฮะ เปลี่ยนนะครับจำนวนคละเป็นเศษเกินนะฮะ6คูณ2 12นะฮะบวก3เป็นเห็นไหม15นะครับเศษ15ส่วน6คูณ8เข้าไปครับนี่ฮะ8คูณ15นะครับส่วนด้วย6แต่ว่านะครับคุณครูนะครับก็จะใช้การตัดทอนเข้าช่วยนะครับ นี่ฮะ8กับ6นั้นนะครับสามารถนะฮะ ขออภัยครับผมเอา15นะครับหารด้วย6หารด้วย3ก่อนนะครับนี่ฮะ15หารด้วย3ได้5นะครับ6หารด้วย3ได้2ครับนี่เลข2นะฮะ หลังจากนั้นครับนักเรียนก็นะครับสังเกตว่านี่ฮะ8กับ2นั้นสามารถตัดทอนกันได้นะฮะได้4ครับข้างล่างเหลือ1นะ4คูณ5ฮะ20ดังนั้นตอบ20นะครับ ข้อที่4ครับเหมือนเดิมครับเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ5 5 25บวก2นะฮะเป็นเศษ27ส่วน5นะครับ10นะครับคูณเข้ามาครับแต่ว่าเรายังไม่คูณนะครับคูณทีเดียวเลยนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุดท้ายมาจะต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกนะครับดังนั้นคุณครูตัดทอนนะฮะ10กับ5ตัวนี้ครับ สามารถนำ5มาหารได้เนาะ10หารด้วย5ได้2นะครับ5หารด้วย5ได้1นะ ตัวส่วนเป็น1แล้วนะครับไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ2คูณ27ครับ54นี่ฮะเรียบร้อยฮะ1 2 3 4ผ่านพ้นไปนะครับไปดูข้อที่5ครับโอ้มันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับข้อที่5นั้น เขาใช้นะครับอีกวิธีหนึ่งซึ่งก็ต้องอาศัยสมบัติของ การคูณนะครับก่อนอื่นฮะหลักการเดิมครับเปลี่ยนจำนวนคละอยู่ในรูปของจำนวนนับบวกด้วยเศษส่วนนะครับอันนี้จะแตกต่างจากเมื่อกี้ที่คุณครูเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินใช่ไหมเปลี่ยนเป็น จำนวนนับบวกด้วยเศษส่วนนะครับหลังจากนั้นครับใช้สมบัติการแจกแจงของการคูณนะครับแล้วก็ใช้การตัดทอนเศษส่วนเข้าช่วย สมบัติการแจกแจงนะครับเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ นี่ฮะคุณครูก็ นี่เปลี่ยนก่อน นะฮะ ปกติเนี่ยคุณครูจะเปลี่ยนเป็นเศษเกินใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาใช้การแจกแจงเข้าช่วยนะครับก็เปลี่ยน เป็นจำนวนคละบวกด้วยเศษส่วนใช่ไหมครับหลังจากนั้นครับนักเรียนครับสังเกตนะฮะ สมบัติการแจกแจงนะครับก็คือการแจกแจงการคูณเข้าไปนะครับในการบวกหรือการลบนะครับในนี้มีเรากำลังทำการบวกอยู่นะครับดังนั้นครูเอา27คูณเข้าไป27คูณเข้าไปหา24ครับ หลังจากนั้นครับยังไม่พอครับจะคูณแค่ตัวเดียวไม่ได้นะครับสมบัติการแจกแจงมันต้องคูณนี้ครับมา2ที่ครับดังนั้นนะครับคุณครูได้27คูณ24และ27คูณเศษ7ส่วน9ฮะนี่เห็นไหม27เข้ามาคู่เลยนะครับแล้วขั้นด้วยเครื่องหมายบวกครับ27คูณ24นะครับได้648นะครับหลังจากนั้นครับครูเอา27คูณเศษ7ส่วน9ครับ สังเกตครับ27กับ9นั้นครูสามารถนะครับเอา9มาเป็นตัวหารได้เลยนะฮะ9 3 27นะครับ9หารด้วย9ได้1นะครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้ก็3คูณ7นะฮะ ได้21นะครับเพราะว่าตัวนี้ตัวส่วน1แล้วไม่ต้องเอามานะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็บวกกันได้เลย ตอบ669นะครับ ก็ ถ้านักเรียนนะครับใช้วิธีการเดิมเปลี่ยน จากจำนวนคละเป็นเศษเกินทำได้ไหมก็ทำได้นะครับนักเรียนครับดังนั้นเนี่ย มันไม่ได้ว่าตายตัวหรือฟิกตายตัวดังนั้นวิธีการ หาคำตอบข้อนี้นี่มีสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ไปดูข้อที่ 6 ครับผมข้อนี้ครับเขาใช้วิธีการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินเหมือนเดิมนะครับก็เอา18คูณ3นะครับบวก4ฮะได้เศษ58ส่วน18ใช่ไหมนักเรียนก็เอา12คูณ58นะครับแต่ว่านะครับก่อนจะคูณนะฮะเราก็ใช้การตัดทอนเข้าช่วยนะครับดูฮะ ตรงนี้ครับผม ตรงนี้คุณครูสามารถเอา6มาเป็นตัวหารได้นะ12นะครับกับ18นะครับ6 2 12 6 3 18หลังจากนั้นนักเรียนเอา2คูณ58นะครับได้116นะครับส่วนด้วย3เปลี่ยนนะครับจะตอบแล้วต้องเปลี่ยนนะครับจากจำนวนคละเป็นเศษเกินโดยการนำ116ตั้งหารด้วย3ครับได้38เศษ2ใช่ไหมครับดังนั้นตอบ38เศษ2ส่วน3ครับ เอาละครับ ก็นะฮะจบไปแล้วนะครับสำหรับการ เสริมวิธีคิดในเฉลยแบบฝึกหัดนะครับที่ 1.13 นะครับให้กับนักเรียนหวังว่านักเรียนจะลองไปฝึกทำกันนะครับ และ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อดูคลิป ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ